อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่แปดนะครับ มีนาคมทุ่มกะยี่สิบนาทีนะครับอ่ะ มาดูถอนไม้ให้ใครบ้างที่เมื่อวานมันมันไม่ได้ถอนเพราะมันแฉะเกิน นะครับฝนมันตกอ่ะเนี่ยรอได้แดดได้อะไรสักวันหนึ่งก็ได้หน่อยนะครับ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวจะแพ็คเลยป่ะหรือแพ็คพรุ่งนี้ อ่ะแพ็คเลยนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คเลยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาถือศีลอดนะครับ ตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยทำงานอะไรกันเท่าไหร่เพราะว่าพักผ่อนซะมากกว่า นะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะแพ็คเลยนะครับ นี่ของคุณกติกนี่นี่ตอลีลาเล่นลากต้นนี้ดู เนี่ยแต่ก่อนขายห้าร้อยไงขอสี่ร้อยเองค่าส่งแปดสิบบาท นี่สวยมากใหญ่มากดูดิ นะครับไม้มันต้นใหญ่มันยังไม่ได้แค่แค่ยังไม่ได้ยกออกมาแค่ยังไม่ได้ยกโชว์นั่นเองไม้ต้นใหญ่มาก นะครับ นี่ของคุณกติกเดี๋ยวพาไปดูตอลีลาเล่นลากยังมีอีกนะครับมีอีกหน่อยนึง นะครับพี่ดวงเดือนนี่ใครจะเอาไม้ไซส์กระถางแปดนิ้วนี่ที่บางโตขายสิบต้นแปดร้อยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอก ต้นมันใหญ่แบบนี้ มันสมบูรณ์แข็งแรงมากแบบนี้นะครับนี่ เอาไปใส่กระถางสิบนิ้วได้เลยนะครับมันไม่ใช่ต้นเล็กนะครับ คนจะบอกต้นเล็กจังต้นเล็กจังต้นใหญ่ครับไซส์กระถางแปดนิ้วเอาไปใส่สิบนิ้วเลยต้นใหญ่มาก นะครับนี่ยังมีอีกนะใครจะเอาไม้เหมา สิบต้นแปดร้อยส่งฟรีนะครับนี่ไซส์กระถาง เอาไปขึ้นสิบนิ้วแล้วกัน นะครับ คุณนัท คุณนัทอ่านี่คุณนัทนี่คุณนัทนี่ เอ่อห่อซับต้นนี้ ทรงพุ่มสวยมากต้นใหญ่มากเนี่ยขายคุณนัทไปแค่สามร้อยเอง นะครับไม้ถูกๆไอ้ต้นละสามร้อยอ่ะนะครับเนี่ยต้นใหญ่ถอนออกมาดูดิ ใหญ่มากค่าส่งขอแปดสิบเองค่าส่งเป็นร้อยนะครับบางโตขายของไม่แพงนะครับก็ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ คุณ ที่เป็นรูปหมีกับรูปโบสีชมพูอ่ะเนาะที่ชื่อคุณชวีวันน่ะเนี่ยเนี่ย นี่ต้นนี้นี่บางโตขายไปพันเดียวเองนี่ขายให้เขาถูกๆเลยแล้วก็มีไม้ปี๊บต้นละห้าร้อยต้นหนึ่ง นี่ สวยมากนี่ไม้ปี๊บต้นใหญ่ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ดูรากดินี่ เนี่ยเลี้ยงไม้กระถางก้นลึกมันดีอย่างเงี้ยรากมันวิ่งลงไม้มันจะสมบูรณ์เนี่ยดูดิ เนี่ยรากมันวิ่งลงไม้จะสมบูรณ์มากนี่ นี่ สองต้นนะครับนี่ เชฟลิงนี่นี่ของเชฟลิงนี่ต้นละสี่ร้อยเป็นไงนี่ เนี่ยดูดิต้นเนี้ย เชฟลิงเขาซื้อบางโตไปอ่ะเนี่ยข้างบนมันดูไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยซื้อเป็นต้นละสามร้อยนี่ดูถอนออกมารากสวยมากเนี่ยต้นนี้ก็รากสวยนี่ต้นนี้บางโตเลือกให้เพราะว่าบางโตทำทรงไว้แล้วเนี่ย อันนี้ยังเป็นไม้ดิบดูดิใหญ่มากสวยมากเนี่ย บางโตถึงบอกว่าไม้ต้นละสามร้อยอ่ะมันไม่ได้ด้อยกว่าสี่ร้อยเลยนะแค่ข้างบนมันเล็กอยู่มันเป็นไม้ตัดทดยังไม่ได้ทำทรง มันเป็นไม้ดิบแต่ว่าใหญ่มาก นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยของเชฟลิงเนี่ยไม่ต้องเนี่ยดูดิสี่ร้อยสี่ร้อยของบังโตอ่ะดูด้อยไปเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นไม้ดิบดูดิรากใหญ่มาก นะครับอันนี้เชฟลิงเขาเลือก นะครับเพราะว่าข้างบนมันดูไม่มีอะไรไงมันดูเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ข้างบนมันดูเล็กๆเนี่ยดูข้างล่างดิ อันนี้คือบังโตยกขึ้นมาจะปีสองปีทำทรงตัดทดทำทรงไว้เรียบร้อยเลยเห็นไหมเป็นทรงบอนไซเลียนแบบบอนไซนี่ นะครับนี่นะครับนี่ของเชฟลิงนะครับ นี่หลวงพี่สอง นี่ของหลวงพ่อนี่ นี่ นะครับนี่ แดงอุดมทรัพย์สามต้นพันไงเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งนะบังโตขึ้นรอไว้ใครจะเอาแบบนี้ นี่ดูรากสวยๆรากใหญ่ๆแดงอุดมทรัพย์สามต้นพัน นะครับยังมีอีกนะต้นละสี่ร้อยไงสามต้นพันเนี่ยยังมีอีกชุดหนึ่งใครจะเอาแบบนี้ทักมาบอกบังโตเดี๋ยวบังโตพาไปดู นะครับคุณลิง นี่คุณลิงต้นที่สามสิบนี่ดอกแดงสวยมาก ดอกแดงดอกแดงเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่ใช่ไหมนี่คุณลิงต้นที่สามสิบเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้นะครับล่าช้าหน่อยนะครับของคุณลิงเพราะว่าเมื่อวานมันถอนไม่ได้ พี่โมเอ้า รี ไม้ที่อยู่ในกระถางหกสิบเซนของพี่โมต้นที่มันไม่มีดอกบางบางเขียนชื่อไว้ ลืมลืมลืม อยู่ข้างๆมันมีทำรากอยู่ต้นเดียวแหละนั่นแหละเดินไปเห็นเลย นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง พี่อำนวยต้นที่สามสิบเจ็ดนี่ อันนี้พี่อำนวยนี่ไม้ต้นจริงๆมันต้องไปกับชุดที่แล้วแต่พอดีว่าพี่อำนวยเขาสั่งอีกวันไม่ทันไม่ทันก็เลยไปรอบหลังเนี่ยต้นที่สามสิบเจ็ด นี่ พี่อำนวย นะครับเดี๋ยวรอของพี่โมแป๊บหนึ่งนะครับรอของพี่โมแป๊บหนึ่งเนี่ยไซส์กระถางแปดนิ้วเนี่ยสิบต้นแปดร้อยมันสุดยอดเลยนะกิ่งก้านใบดอกมาดีมากเนี่ย ขายเหมามีแค่ตรงนี้แหละนะครับต้นใหญ่ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกต้นใหญ่ แล้วต้นละสามร้อยดูดิ เนี่ย ต้นละสามร้อยดูดิ ต้นละสามร้อยดูดิเป็นไม้ไม้ที่มึงโตเลี้ยงเก่าเลี้ยงแก่เนี่ยเนี่ย ดูดิเนี่ยอันนี้ต้นละสี่ร้อยเนาะ นะครับเนี่ยนี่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 อันนี้ดิต้องต้องนี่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 เนี่ยทรงเนี่ยที่บางโตลงลงไว้รอบหลังเนี่ยแหละเนี่ยอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับบางโตยังไม่ได้ทำราก เนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยเนี่ยต้นที่สามสิบเจ็ดเนี่ยที่ลงลายต้นไว้เนี่ยดูดิดูรากดิ โอ้ไม่ต้องกลัวนะครับไม้บางโตซื้อไปเถอะคุ้มค่าส่งโหดมาก นะครับแต่ก็ขายอ่ะเพราะว่าเราก็ต้องขายอ่ะนะเพราะว่ามันมันมันไม่ขายเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง กระถางหกสิบเซน นี่เลยต้นนี้เลยนี่นี่นี่ของพี่โม อ่านั่นแหละ นี่ดูรากนะครับนี่ เนี่ยทำรากไว้เรียบร้อยสวยมากนะรีดูก่อนแป๊บ นี่ของพี่โม เนี่ยสวยมากดูรากเดี๋ยวเส้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทำรากไว้เรียบร้อย นะครับเนี่ย ไม้ใหญ่ไม้สวยนั่นนั่นนั่นคือกระถางสองปีที่ทำรากไว้ จะทำแนวบอนไซฟูรากมันไว้นะครับนี่พี่โมไปแล้วนะครับ เนี่ยต้นนี้คือแค่เขาแค่ลูกค้าพี่โมอ่ะแค่พี่โมเขารู้ว่าอันเนี้ยดอกสีอะไรเขาไม่รอดอกแล้ว คือทำทรงนี้เอาเลย นะครับเนี่ยพวกเนี้ยถอนออกมาแล้วเนี่ยอย่างของพี่เชฟลิงอ่ะ อันน่ะอย่างนั้นเลย คือเราทำทรงตัดทดรอให้พุ่มมันได้ไงเรายังไม่ได้ยกพอยกแล้วใหญ่เลยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยนี่ยกแล้วไงนี่ยกแล้ว นี่ยกให้เห็นแล้วไงเนี่ย นะครับเนี่ยยกให้เห็นแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีอีกนะนี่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 เนี่ยเนี่ย นี่นี่เห็นป่ะรากสวยๆทั้งนั้นนี่ตัดทดแล้วนี่นี่ห่อซับ อันนี้เป็นม่วงตัวนี้อันนี้เป็นม่วงอันนี้ม่วงคนละคนละม่วงนะ เนี่ยเนี่ยสามต้นพัน สามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะเอามาใครจะเอาทักมาอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย นี่พอยกแล้วก็เหมือนของพี่เชฟลิงอ่ะ เนี่ย เนี่ยรากยังไม่ได้ทำนะครับนี่อันนี้คือทำบนทำทรงไว้เรียบร้อยนี่กลมๆเนี่ย แนวบอนไซเนี่ยตัดทดเนี่ย เนี่ยสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยไอ้พวกนี้นี่คือแต่งรอละ นะครับไอ้พวกนู้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือตัดทดอย่างเดียวรากเลิกยังไม่ได้ยกเนี่ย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 ไอ้ต้นเนี้ยเนี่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 ย เนี่ยนี่คือลูกไม้ดอกชมพู ดอกชมพูแบบต้นที่สามอ่ะไม้สองปีป่ะเนี่ยเนี่ย ขึ้นมานี่สวยมากเลยเนี่ยต่อไปมันจะเป็นแบบของพี่โม เพราะพอขึ้นทำรากก็จะทำเนี่ยทรงเดียวกันกับของพี่โมเลยเห็นไหม นะครับพวกเนี้ยถอนออกมาแล้วนี่นี่ม่วง ม่วงสักดานี่ เนี่ยถอนออกมาแล้วโอ้โห แบบแบบของพี่เชฟลิงทั้งนั้นน่ะ รากเลิกนี่ไม่ต้องพูดถึงโหสุดโต่ง สุดสุดเลยอ่ะสุดโต่งสุดขีด นะครับ มึงโตขายแค่ต้นละสามร้อยไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะเล็กนะครับใหญ่มากแค่ว่าดอกมันยังไม่มา ดอกมันยังไม่บานนะครับมันสวย นะครับบางคนแบบต้องรอดอกบานก่อนแล้วแต่เลยนะบางโตขายแบบนี้ขายราคานี้ไม้ใหญ่จริงนั่นน่ะเห็นตามในคลิป นี่ ขาวสีวานนท์ลูกไม้ชมพูตัวนี้นี่เหลืองตัวนี้ เนี่ยต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบถอนออกมานี่ใหญ่ๆทั้งนั้น เนี่ยต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบสวยๆเลย สวยๆเลยอ๋อ แดงอุดมทรัพย์เออเดี๋ยวจะลืมนี่ แดงอุดมทรัพย์นี่ต้นละสี่ร้อยนี่แบบเดียวกับของหลวงพ่อเนี่ยแดงอุดมทรัพย์ต้นละสี่ร้อยเนี่ย นี่ นี่ <coughs> สามต้นขอพันหนึ่ง นี่ <coughs> แล้วก็แดงอุดมทรัพย์ที่ของน้อง ที่ของไอ้ของน้องรูปรูปหมีน้อยอ่ะรูปหมีน้อยกับรูปโบอ่ะนี่ ต้นละห้าร้อยคือตรงนี้นี่ต้นใหญ่ เนี่ยต้นละห้าร้อยค่าส่งแปดสิบเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยสวยนี่ นะครับ แล้วก็ แดงอุดมทรัพย์เนี่ยที่ขายต้นละพันน่ะเนี่ย เนี่ย ใหญ่ไหมอ่ะ เนี่ยถอนออกมาแล้วใหญ่เพราะว่าไม้มันใส่กระถางก้นลึกอะไม้มันโตไวใหญ่เร็ว ไม่ต้องกลัวไม้บางโตนี่โอ้โหสมบูรณ์แข็งแรงโตไวใหญ่เร็วเลี้ยงง่ายตายยากสวยจริงสวยทนสวยนาน นะครับ บางโตกล้าการันตีกล้าพูดเลยอ่ะเพราะว่าไม้มันเลี้ยงมันโอ้โหแน่นอนอ่ะแจ๋วจริงๆ เนี่ยต้นที่หนึ่งเนี่ยยังอยู่ไม้สองปี๊บยังอยู่ทุกต้นนะ บางโตลดราคาให้มากกว่านี้ไม่ไหว <coughs> มีลูกค้าบอกว่า ต้นละพันจะเอาก็บางโตก็ ก็ไอ้ต้นละพันสามเนี่ยสามต้นสามพันไง นะครับค่าส่งก็เอามาร้อยหนึ่งไงนะครับส่วนในต้นละพันห้านี่ก็ เอาหลายต้นก็เดี๋ยวลดราคาให้แล้วกัน นะครับต้นละพันห้ามันมีกี่ต้นเองมีต้นแดงอุดมเอ้ยมีต้นต้นที่เท่าไหร่อ่ะ เอ่อ ต้นที่หกหรือต้นที่เจ็ดต้นหนึ่งแล้วก็อะไรอีกต้นหนึ่งเอง นะครับต้นละพันห้ามันมีอยู่แดงอุดมทรัพย์ต้นที่หนึ่งกับต้นที่หกเองมั้ง นะครับมีแค่สองต้นนี้เองเนี่ย ใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยแดงอุดมทรัพย์ต้นละสองพันต้นหนึ่ง นอกนั้นมันพันสามหมดไอ้พวกพันสามอ่ะ นะครับพวกพันสามอ่ะใครเอาสามต้นก็ขอสามพัน ค่าส่งติดปลายนวมให้บางโตร้อยหนึ่ง นะครับเนี่ย นี่มันใหญ่จริงให้ราคาบางโตหน่อยเถอะนะครับเนี่ย นะครับไม้พวกนี้มันใหญ่มากเนี่ยสามต้นสามพันต้นเดียวพันสามต้นใหญ่ ถอนออกมาใหญ่เบ้มเลยนะครับเนี่ย ไม้มันใหญ่ไม้มันใหญ่มันไม่ใช่ไม้เล็ก นะครับรากเลิกนี่ยกไม่ถึงครึ่งนะครับถอนออกมามันได้ใหญ่ คือถ้ามันขึ้นโชว์แบบสุดโต่งแบบที่เราแบบเห็นแล้วใหญ่โตอย่างนั้นเลยอ่ะ มันต้องเลี้ยงอีกประมาณ สองสาม เดือนมันต้องทิ้งใบทิ้งดอกทั้งหมด แต่ที่บางโตไม่ยกมากเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องยกไปบ้านท่านลูกค้าแล้วเราก็จะเอาให้เห็นความสวยตรงนี้ก่อน คือไม้มันสมบูรณ์มากตรงนี้ก่อนพอไปถึงบ้านท่านลูกค้าลูกค้ายกได้เลยอีก สามสี่ นิ้วยกได้เลยเพราะว่าไม้มันไปอยู่ที่นั่นแล้ว พอยกเยอะอ่ะมันร้อนอ่ะเราพอกไว้อ่ะพอยกเยอะไม้มันต้องสะดุดใช่ไหมมันจะทิ้งใบทิ้งดอกรอบนึง แต่ไม้มันไปอยู่ที่บ้านท่านลูกค้าแล้วมันไม่ได้ถูกเดินทางไม่ได้ถูกย้ายที่ไปไหนแล้วเพราะนั้นมันทำได้แต่ตรงเนี้ยของบางโตอ่ะไม้เดี๋ยวมันต้องเดินทางเดี๋ยวมันต้องไปบ้านท่านลูกค้าอีกเพราะนั้นบางโตจะยกเยอะๆอ่ะมันทิ้งใบทิ้งดอก บางโตก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าจะ โอ้มาเออคือทิ้งใบทิ้งดอกบางโตก็ขายไม่ได้นะครับบางโตต้องแบบ ทำนิดหน่อยอย่างเงี้ยยกนิดหน่อยให้เห็นว่าเฮ้ยมันใหญ่จริงนะแต่ว่าความความสวยมันต้องอยู่เท่าเดิมมันก็ยากอ่ะมันก็ยากแต่ก่อนบางโตเอามาถึงเนี่ยขึ้นกระถางโชว์เลยแล้วก็ไม้ก็จะทิ้งใบทิ้งดอกหมดเลยเหลือแต่กิ่งแต่ก้านก็ขายไม่ได้ นะครับตอนนี้บางโตก็เลยเอามาแค่โชว์เนี่ยแค่ยกแบบ ยกให้เห็นอย่างเงี้ยยกสักนิดนึงให้เห็นว่าต้นมันใหญ่จริงนะไม่ให้ไม่ให้กิ่งก้านใบมันเสีย ไม่ให้มันร้อนอ่ะเนี่ยยกยกสักหน่อยนึงให้เห็นว่าเออเนี่ยมันใหญ่จริงนะเนี่ย เนี่ยยกสักหน่อยนึงนะครับเนี่ยอันนี้นี่คืออันนี้นี่คือตอนเห็นตอนแรกเท่านี้ นะครับเนี่ยสักนิดนึงโอ้อันนี้ก็ยกเยอะเว้ย <laughs> อันนี้ยกเยอะเลยนะเพราะว่าถ้าลงอย่างนี้ไปเนี่ยลูกค้าไม่เอาแน่นอนมันเห็นนิดเดียวนี้ยกเยอะอันนี้ยกเยอะ เนี่ยยกสักหน่อยนึงเห็นไหมยกสักแค่นี้เนี่ยให้เห็นอีกครึ่งนึงก็อยู่ในดินเนี่ย ว่าอันนี้ยกมานานแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยยกสักหน่อยนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยยกสักแค่นี้เนี่ยเห็นไหม ให้มันเห็นถึงความใหญ่โตพอแล้ว นะครับไม่ได้ยกเยอะยกเยอะมากเดี๋ยวไม้มันน็อกนะครับ อ่าแล้วก็มีนี่ ราชินีสายคงประธาน โอ้สวยจริงสวยจริงไม่ได้สวยเล่นนะเนี่ยไม่ได้สวยเล่นนะ นะครับก็ขาย สี่พัน นะครับโอ้สวยจริง เป็นไม้ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการตัดทดไม่มีการตัดแต่งนะครับแต่งรากนิดหน่อย ให้มันพอเป็นทรง แล้วเลี้ยงให้ใหญ่โตเลยมันจะได้เป็นไม้ใหญ่โตแล้วคิดดูเดี๋ยวไม้ใหญ่โต มันจะให้ดอกสวยขนาดไหน พุ่มหนาหนาต้นใหญ่ๆเป็นไม้กิ่งอ่อนราชินีพันดอกสายคงประทานด้วย นะครับมันจะใหญ่โตขนาดไหน นะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยฝากกดหัวใจกด repost ใน TikTok ให้บางโตหน่อยนะครับฝากคอมเมนต์พูดจาพูดคุยในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ อะไรนะ กดแชร์ใช่ไหมกดแชร์กดติดตามในทุกๆแอปอะนะครับกดติดตามบางโตใน Facebook หน่อย ใครที่ยังไม่ได้ติดตามบางโตใน Facebook กดติดตามให้บางโตหน่อย นะครับบางโตคนติดตามน้อยบางโตอยากให้คลิปคลิปเรียวของบางโตอ่ะ มันเกินเท่าไหร่นะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีอ่ะมันทำยังไงมันต้องมีคนติดตามเยอะอ่ะ ของบางโตคนติดตามน้อยอ่ะแค่ แปดพัน คนอ่ะมันเลยได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบวินาที เออใช่ไหมเออบาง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 โตไปดูคนที่เขาเป็น creator อ่ะคนติดตามเขาเป็นหมื่นอ่ะเขาจะได้คลิปเรียวตั้งห้านาทีอ่ะพอลงคลิปเรียวห้านาทีอ่ะมันจะดูแบบคุ้มค่าหน่อยอันนี้ก็คือใครจะดูคลิปเต็มก็มาดูใน YouTube บางโตก็แปะลิงก์ไว้ให้สั่งต้นไม้ก็อะไรแอด Little Garden บางโตแปะลิงก์ไว้ให้ต้นนี้สวยมาก สวยจริงๆนะโว้ยดอกมันสวยทรงก็สวยเสียบ แปดใช่ไหมสองสี่หกเจ็ดเออเสียบเจ็ดด้วย แล้วดูรากดินี่เป็นตอฮอลแลนด์โบราณนะฮอลแลนด์ดั้งเดิมมันเลยแบบสวดทรงเอวมันสวย กิ่งก้านใบตัดทดไม่งั้นมันย้วยไม่งั้นกิ่งมันยาวย้วยก็ตัดทดนี่นิดนึงให้มันตีพุ่มมันเริ่มตีพุ่มแล้วดอกตัวใหม่สวยมากนี่มีอีกต้นหนึ่งต้นที่ สี่ใช่ไหมนั่นน่ะนั่นก็เหมือนกันดอกตัวนี้เหมือนกันอันนั้นก็ขายพันสามอันนี้ขายสองพันต้นมันใหญ่ ส่งฟรีด้วย นะครับไอ้พวกพันสามอ่ะไอ้พวกพันสามอ่ะใครจะเอาสามต้นบางโตขอสามพัน อ่าขอสามพันค่าส่งให้บางโตร้อยหนึ่ง นะครับ ไอ้ต้นละพันห้าก็มีต้นที่หนึ่งกับต้นที่หกเนาะเออ ใครใครจะเอาเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้นะครับใครจะเอาก็ลดราคาพิเศษให้ แล้วก็ อ่านี่ ราชินีพ่อเม็ดนี่ก็ต้นละสี่พัน นะครับก็ส่งฟรี นะครับใครจะเอาทั้งสามต้นก็เดี๋ยวบางโตคิดราคาพิเศษให้ นะครับใครจะเอาต้นเดียวก็ขอบางโตเหอะบางโตเลี้ยงมานานแล้วไม้มันสวยจริงอ่ะ ไม้มันไม่ได้สวยเพราะตัดแต่งไม้มันสวยเพราะสายพันธุ์มันอ่ะเออก็คิดง่ายๆไม้มันไม่ไม่ไม้มันไม่ได้สวยด้วยศัลยกรรมอ่ะมันสวยตามทำธรรมชาติของเลยมันเลยอ่ะ แม่มันสวยอ่ะเออมันสวยตามธรรมชาติอ่ะสวยตามธรรมชาติเราทำให้สวยขึ้นได้ไงแต่สวยศัลยกรรมมันทำมาซะเยอะแล้วอ่ะมันมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วสวยด้วยศัลยกรรมไม้มันจะไม่แข็งแรงไม้มันจะไม่ทน เออแต่เนี่ยสวยด้วยธรรมชาติอย่างเงี้ยไม้มันจะทนอุ้ยอายุเป็นร้อยปี นะครับบางคนบอกว่าอุ้ยอายุร้อยปีอะไรฉันเลี้ยงแล้วตายฉันเลี้ยงแล้วสามสี่ปีก็ตายคุณดูเรื่องเครื่องปลูก คุณอย่าปล่อยให้คุณอย่าปล่อยให้เครื่องปลูกมันเก่าเกินแล้วคุณอย่าปล่อยให้กระถางของคุณอ่ะพอรดน้ำแล้วน้ำมันขังแฉะนานมันไอ้ที่ต้นไม้ตายส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นเพราะขังน้ำขังแฉะในกระถางนาน แล้วก็ช่วงช่วงหน้าที่มันมีน้ำค้างเยอะอ่ะ เออมันมันโดนแมลงหรือว่าโดนราน้ำค้างแล้วก็โดนแมลงกลางคืนมาเจาะ เจาะกิ่งอ่ะมันก็เน่ายอด เน่ายอดแต่เน่ายอดอ่ะเราจะเห็นเร็วเราจะเห็น เราจะเห็นเราจะดูรู้อ่ะว่ามันเน่ายอด รู้แต่บางทีไอ้ต้นใหญ่มันตัวยังดูไม่รู้เลยกว่าจะรู้ก็แทบแย่ ไว้แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งแล้วกัน จริงๆแต่ต้นไม้บางต้นมันทนมันมันมันทนได้มันไม่เป็นไรนะ เออไอ้พวกต้นใหญ่ๆเนี่ยมันผ่านการเน่ายอดมาทุกต้นแล้วนะเนี่ยพวกเนี้ยเน่ายอดเน่าอะไรมาทุกต้นนะ เออแต่บางต้นมันไม่เคยไม่เคยเน่ายอดพอมันเป็นมันทีเดียวมันไปเลย มึงโตก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่บุญภาวาสนาแล้วกัน ถ้าคนถ้ามันจะคู่กันถ้าบุญภาวาสนาส่งมันก็อยู่กับเราตลอดอ่ะ เออมึงโตก็ไม่อยากพูดแต่ว่ามันเป็นไม้ชวนชมอ่ะเป็นไม้อายุเป็นร้อยปีจริงๆนะมันไม่ใช่ไม้อายุสั้นนะมันเป็นไม้อายุสองสามร้อยปีจริงๆนะ แต่ว่ามันก็บุญภาวาสนาส่งอ่ะเนาะเพราะว่าบางโตเห็นมาหลายหลายหลายเจ้าแล้วอ่ะ โอ้สี่สามสี่เจ้าแล้วนะ ที่คนที่ซื้อต้นไม้บางโตไปอ่ะเขาไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วลูกมาขอให้บางโตไปเอาไปถวายวัดเอาไปวางที่ที่เป็นมงคล นะครับแล้วก็มา มีรุ่นลูกมาเลี้ยงก็มีอยู่สองเจ้า พ่อพ่อคือเก้าสิบแล้วอ่ะลุกไม่ขึ้นแล้ว ก็ลูกก็มาดูแลต่อก็มี นะครับที่ไม่อยู่แล้วก็มีที่ซื้อต้นไม้บางโตไปอ่ะต้นไม้บางโตนี่เป็นมรดกตกทอดสามสี่เจ้าแล้วนะ นะครับซื้อไปต้นเล็กๆต้นเล็กเดี๋ยวนี้ใหญ่กันหมดแล้ว แล้วบางคนก็โอ้โห โอ้สวยอะนะครับบางคนก็ไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าละ นะครับบางโตก็ขอบคุณจริงๆเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ทิ้งบางโตนะก็ยังซื้อไม้เหมา ซื้อไม้อย่างเงี้ยซื้อไม้พวกไม้เหมาพวกเนี้ย ที่บางทีไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรอยู่ๆก็มีไม้ไปกองเต็มเลยเออนั่นแหละ <laughs> ก็ซื้อไปขายกันนะครับเขาก็ซื้อไปไปเลี้ยงต่อไปขายทำทรงเกษียณไงก็ทำขายหน้าบ้านใครผ่านไปผ่านมาก็ซื้อเอออย่างพวกเนี้ยซื้อไปเขาก็ไปใส่กระถางสิบนิ้วสิบเอ็ดนิ้ว เออพอดอกมาเขาก็ขายต้นละสองร้อยสองร้อยก็สนุกสนานกันไป นะสองร้อยต้นใหญ่เร็วอ่ะมันถอนมาแล้วมันใหญ่เลยมันขายต้นละสองร้อยขายถูกถูกใช่ไหมต้นทุนไปกี่ตังเองต้นละแปดสิบก็ไป ใส่กระถางสิบนิ้วขายสองร้อยนะครับอย่างเงี้ย ซื้อไปต้นละสามร้อยอ่ะสมมติซื้อไม้เหมาได้สิบสองต้น สิบสองต้นก็ไม่ถึงสามร้อยละใช่ไหมส่งฟรีด้วยเนี่ยเอาไปใส่กระถางจานสิบห้าสิบหกนิ้วอ่ะเอาขายขายขี้หมูขี้หมาเลยขายต้นละห้าร้อย เออ ก็ได้กำไรเท่าหนึ่งแล้ว นะครับ แต่แต่จริงๆแล้วเขาไม่เอาไปขายหรอก <laughs> ห้าร้อยอ่ะเขาไปใส่กระถางใหญ่กว่านั้นก็ขายเจ็ดร้อยกันทั้งนั้น เพราะว่าไม้มันใหญ่พอถอนมาแล้วมันใหญ่มากนะก็ขายเจ็ดร้อยรอดอกหน่อย บาง บางคนไม่รอดอกอ่ะเพราะไปถึงดอกมันมาเลย นะครับอัดใช้ฮอร์โมนเร่งรากอ่ะ ลด คือไปลงไม้ใหม่ๆอ่ะใช้ฮอร์โมนเร่งรากลด สามสี่ วันลดที สามสี่ วันลดที สามสี่ วันลดทีแล้วไม้มันจะดันดอกเร็ว นะครับใส่ปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่หน่อยหรือปุ๋ยปุ๋ยเคมีที่เร่งดอกหน่อยถ้าใครจะทำขายอะนะเขาก็จะโรยเครื่องปลูกเขาด้วยปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยเคมีที่เร่งดอกแปดยี่สี่ยี่สี่เลยแล้วพอเขาลงปลูกเสร็จอ่ะเขาจะลดน้ำผสมฮอร์โมนเร่งรากทุกสามวันสามวันเขาลดทีสามวันเขาลดทีดอกมันจะมาพึบไม้ไม่โทรมขายได้ น้อยๆเลยก็ต้องมีต้นละห้าร้อยเจ็ดร้อยแล้ววะนะครับบางโตเห็นเขาขายต้นละเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกันนะ นะครับอืมห้าร้อยก็มีห้าร้อยก็คือใส่กระถางจานจานเท่าไหร่จานสิบสองหรืออะไรห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม เนี่ยก็เอามาจากไซส์เนี่ยไปทำ อันนี้บางโตไม่บอกนะว่าก็รู้รู้เห็นเห็นกันอยู่ไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก บางโตไม่มีปัญญาบางโตบางโตไม่มีปัญญาบางโตขายเป็นไม้ดิบก็ขายเนี่ยแหละ นะครับต้นละสามร้อย สิบต้น แถมสองส่งฟรีด้วย เออใครจะเอาห้าต้นก็ห้าต้นพันห้าส่งฟรีด้วยเนี่ย ค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกสิบสองต้นนั่นแหละสิบสองต้นสามพันส่งฟรีก็บางโตก็จับจับให้ถอนทุกต้นใหญ่คุ้ม เน้นคุ้มเน้นใหญ่เรื่องดอกว่ากันทีหลังเพราะมันเป็นไม้เก่าไม้ใหญ่ ไม้ที่รอเปลี่ยนกระถางใหญ่มากเนี่ยดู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 ต้นคลิปได้เลยนั่นแหละเรื่องจริงนะครับไม่มีหมกเม็ดอ้าวใครจะเอาอันนี้ขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง สวยไหมอ่ะโอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาต้นนี้ออก นะครับนี่หกต้นนี้ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง ใครจะเอาทักมาหกต้นนี้นะขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับใครจะเอาทักมา ห้าต้นเออมีตอลีลาเล่นรากสองต้นแล้วก็ตอญี่ปุ่นทรงสูงสองต้นแล้วก็ตอธรรมดาต้นหนึ่งนี่ ห้าต้นนี้ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับเนี่ยใครจะเอาทักมาใครจะเอาทักมา ก็ชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับ สามต้นพันสวยนะค่าส่งร้อยหนึ่งมีไอเนี้ยชุดเนี้ยมีมีม่วง ม่วงแล้วก็แดงอุดมทรัพย์อันนู้น ม่วงม่วงแล้วก็ตัว เอ่อ ไม่สตาร์พิงก์ก็ชมพูผีเสื้อนะครับเนี่ย ใช่ป่าววะเอ้ยไม่ใช่ไปแล้วไอ้สตาร์พิงก์หรือชมพูผีเสื้อนี่ คุณกติกเอาไปแล้วอันนี้อันนี้ห่อซับอันนี้ห่อซับขออภัยอันนี้ห่อซับ นี่ ดูรากเลย คุณกติกเห็นเห็นต้นไม้แล้ว คงชื่นใจแหละสวยมาก นะครับนี่ก็เหมือนกันเนี่ย นะครับใครที่สั่งเป็นตอลีลาเล่นรากกับเชฟลิงอย่างเงี้ยชื่นใจแหละถอนมาแล้วเห็นแล้วก็อู้ชื่นใจน่ะใครเห็นไม้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วชื่นใจไหมล่ะของใครบ้างเนี่ยโอ้ยสวย ต้นใหญ่รากเยอะสามร้อยสี่ร้อยนั่นน่ะของของใครอ่ะคุณคุณกติกใช่ไหมสี่ร้อยสวยมากของเชฟลิงอ่ะสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยกับสามร้อยสวยมาก นะครับเวอร์วังอลังการบางโตเห็นบางโตยังแบบ ภูมิใจนะ ที่เลี้ยงได้ที่ทำไม้ได้มันใช้ระยะเวลาแต่ว่ามันได้ไม้สวยๆเงี้ยบางโตรู้สึกภูมิใจลูกค้ามีความสุข มัน คนเลี้ยงไม้เหมือนกันอ่ะจะมีจะมีโมเมนต์นี้คือเราส่งมอบสิ่งที่สวยงามไปให้เราจะรู้สึกดี นะครับบางโตไม่ได้พ่อค้าเต็มตัวเพราะนั้นเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกับขายขายไปเหอะให้ได้ตังค์ไม่ใช่ ของบางโตจะแบบ ก็น่ะเลี้ยงเขาจนขนาดนั้นน่ะถึงจะขายจริงๆมันต้องเป็นต้นละเท่าไหร่ก็คิดเอาแล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ย เลี้ยงมากี่ปีอ่ะเนี่ยแล้วก็ตัดทดอีกแล้วให้พุ่มแน่น เนี่ย เนี่ยก็ดูดิ ขายเท่าไหร่เจ็ดร้อยโอ้โหดูดิต้นขนาดเนี้ย เนี่ย นานกว่าจะได้เลี้ยงแต่ละต้นไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับต้องใจเย็นๆน่ะใจเย็นตึ๊บอ่ะ นะครับเนี่ยดูดิดอกมาเนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ย สวยมากสวยมากเนี่ยใยไหมเนี่ยดูดิ ต้นบัลล่มนะครับพวกนี้ใหญ่มาก ก็เขาคำขายกันต้นละพันน่ะนะครับบางตัวขายแค่เจ็ดร้อย นะครับเนี่ย เนี่ยเจ็ดร้อยค่าส่งแปดสิบเนี่ยแดงอุดมทรัพย์เจ็ดร้อยนู่นใหญ่ๆเลยนั่นน่ะเห็นเห็น บางตัวชอบทำไม้ทรงนี้เพราะมันได้ความสูงใหญ่ แล้วมันได้ความแน่นแล้วมันได้ความเป็นไม้ใหญ่เหมือนเลียนแบบบอนไซไง ได้ทรง เขาเรียกอะไรเป็นไม้เลียนแบบบอนไซอ่ะได้เป็นเป็นไม้ลำต้นสูงใหญ่ทรงพุ่มสูงใหญ่เนี่ยรอ พุ่มมาแน่นๆสวยมาก นะครับ พวกนี้ไม้ต้องดูยาวๆอันนี้ก็จะทำไว้สูงให้สูงแบบต้นที่พี่แขกเอาไปไง เนี่ย เนี่ย ต้นนี้พี่แขกเอาไปก็สูงประมาณเนี้ยนะ นะครับเนี่ย ก็ทำไว้อย่างเงี้ยนะครับเช้ามามันตัวก็ดัด เนี่ยมันก็ค่อยๆตรงมันไปเอง นะครับเนี่ย ต้นดำด้วยเหมือนของพี่แขกเดะเลย นะครับเนี่ยมันตัวก็จะเลี้ยงอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆใหญ่ มันไม่ใช่ว่าใหญ่ขึ้นไปเป็นลำแล้วมันจะวิ่งขึ้นอย่างนี้ก่อนเนี่ยกิ่งไหนลำตรงไหนที่มันจะแตกเป็นกิ่งฝอยบางตัวก็ตัดหมดเลยนะครับเนี่ยมันก็จะวิ่งเนี่ย เนี่ยปล่อยเขาวิ่งให้สุดเลยปล่อยเขาวิ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกพุ่มเนี่ยเดี๋ยวเริ่มเนี่ยเริ่มแตกพุ่มแล้วเห็นไหมพอเขาแตกพุ่มมาลำเขาจะค่อยๆใหญ่ เนี่ยเกินเมตรเนี่ย นะครับเนี่ยสวย เนี่ย ที่เขาส่งจีนเขาก็เลี้ยงอย่างเงี้ยเลี้ยงขึ้นไปอย่างเงี้ย ส่งจีนอ่ะเขาขายส่งอ่ะ ขายยอดเป็นร้อยร้อยต้นก็ต้นละพันจีนเขาซื้อต้นละพันคิดเอาเหอะนะครับ เนี่ยสูงเมตรอ่ะเขาซื้อต้นละพันเลยนะส่งจีนอ่ะต้นละพันต้นละพันต้นละพันเลยนะแต่ลำต้องต้องใหญ่นะลำลำแบบส่งพี่แขกอ่ะเนี่ยเนี่ยลำลำประมาณเท่านี้ไล่ขึ้นไปเลย นะครับไม่ใช่เล็กแบบนี้นะ นะครับจีนเขารับซื้อหมดอ่ะมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนต้นก็เอา นะครับ เพราะนั้นบางโตถึงไม่มีแล้วไงตอญี่ปุ่นทรงสูงรุ่นใหม่ๆไม่มีมีแต่ตอที่เก็บเก็บไว้เนี่ยเพราะว่าเขาไปส่งจีนแต่ก็มีแบบปะปลายที่จะกระเด็นมาบางโตไปขอซื้อก็สักสิบต้นยี่สิบต้นอ่ะเขาก็พอขายให้ นะครับแต่ซื้อเป็นร้อยแบบแต่ก่อนที่มาทำตอญี่ปุ่นทรงสูงไซส์แปดนิ้วสิบนิ้วเขาไม่ให้แล้ว นะครับเพราะเขาจะเก็บไว้จากแบบขอเรียบเรียบเคียงเคียงสักสิบต้นยี่สิบต้นเงี้ยเขาให้เขาให้ <coughs> สวยมาก นะครับก็มีไม้สวยๆอ้าวนี่ไอ้บ้านนาเพี้ยนๆนี่ใครจะเอา เออขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับเดี๋ยวรอดูดอกอีกก็ได้ ดอกมันก็กลับมาทรงเดิมนะสวย ใบมันได้นะ เนี่ยมันใบมันได้มันสวยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวใบแก่เดี๋ยวมันก็แทงดอกแล้วนี่เริ่มแล้วไง เนี่ย ตอนนี้มันอยู่กระถางหกสิบเซนก้นตื้นอ่ะมันแทงดอกมันเป๊ะอยู่เลยนะต้นนี้มันเป๊ะตลอดพอมาใส่กระถางก้นลึกใบนี้เท่านั้นแหละมันเปลี่ยนหมดเลยเนี่ยใบเบยมัน ใบใหญ่กิ่งยาวก็โอเค นี่ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันตอนที่อยู่กระถางไอ้นั่นน่ะ กิ่งก้านใบไม่มาเลย นะครับนี่มาอยู่กระถางนี้เริ่มแล้ว บางอย่างมันมันต้อง ไม้มันลากวิ่งลงอ่ะมันต้องแบบมีพื้นที่ให้เขาทำมาหากินเยอะหน่อย นะครับเนี่ยเริ่มสวยเนี่ยดูดิมาเต็มกันหมดแล้ว หลังจากผ่านหน้าหนาวหลังจากผ่านน้ำค้างหลังจากโดนลาน้ำค้างหลังจากอะไรนี่ ก็เริ่มเข้าทรงเข้าพกเข้าห่อสวย โอ้ยผ่านต้นนี้ทีไรต้องแวะอ่ะ มันสวยมากจริงนะเนี่ยต้นที่สิบเจ็ด ขอพันสามส่งฟรีเนี่ยเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองไม้มันได้ทรงดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ไม้มันเข้าทรงอ่ะ นี่ชมพูทรัพย์เจริญนี่ก็เป็นทรงสูง เออมังโตก็ภูมิใจนะมังโตทำไม้ก็ทรงไม่ขี้เหร่นะ แค่ยังไม่ได้ตัดแต่งรากเท่านั้นเอง มันดูแล้วมันมีเสน่ห์ทุกต้นนะมันบางโตไม่ได้อวยตัวบางโตเองนะบางโตก็ทำแบบ ก็ทำแบบตามที่ความรู้ที่บางโตมีไม่ได้ว่าเลิศเลอ perfect อะไรหรอกก็คืออันไหนที่มันน่าจะเป็นยังไงก็ทำเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นป่ะจริงๆกิ่งมันเยอะนะบางโตตัดหมดเลยเนี่ยดูดิให้มันได้ทรงนี่เปิดหน้าสวย ดูดิชมแดงอุดมทรัพย์นะเนี่ย เห็นป่ะแล้วเต็มสองปี๊บละ พุ่มสวย นี่ทองอุไรนี่นี่แผ่แผ่สี่กิ่ง อันนี้แผ่แผ่แนวแนวแผ่อย่างนี้เลยนะเห็นป่ะเปิดหน้าสวยเลย เนี่ย แต่ละต้นก็จะมีเทคนิคของมันมันมันจะไม่ซ้ำซากอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ สวย เนี่ยอันนี้สี่เสาแต่ทรงแน่นๆพุ่มหนาๆนี่นี่ก็สวย อันนี้นี่ห้าเสาธรรมชาติเนี่ย อันนี้สวยเลย นี่พุ่มแน่นมากเนี่ยใหญ่ไวมากเนี่ยดูดิห้าเสาธรรมชาติไม่ได้ตัดออกเลยนะคือเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดเลย นี่ สวย โขดใหญ่ด้วยเนี่ย สวย ไม่รู้จะพูดคำไหนนี่นี่นี่ชมพูทรัพย์เจริญอีกต้นเนี่ยนี่ทรงสง่าสูงใหญ่แบบต้นนู้นเลยเนี่ย วางหน้าบ้านเลยซ้ายขวาชมพูทรัพย์เจริญเหมือนกันเนี่ยต้นละพันสามเองส่งฟรีเอาไปเถอะ นะครับสามต้นขอสามพันขอค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ เนี่ยต้นนี้ขอพันห้าใหญ่มาก ไม้ใหญ่ลูกไม้ แล้วก็ต้นที่หนึ่งนะขอพันห้าเด็กใหญ่สวย ครับนี่อันนี้มีสองสีมีม่วงพาสเทลกับ น่าจะเป็นชมพูผีเสื้อเนาะเนี่ยม่วงพาสเทล ดอกเพิ่งจะเริ่มมานะครับนี่ห่อซับ นี่แดงอุดมทรัพย์กระถางแปดปี๊บ ดูพุ่มเด็ พุ่มใหญ่มาก พุ่มเกินกระถาง ดอกเริ่มบานนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะคุยเพลินอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาโอ้ยทองอุไรต้นนี้ดูเล็กเล็กไปเลยพอมาเจอกับพวกนี้ <laughs> จะย้ายก็กระถางเต็มอีกแล้ว สงสารมันอ่ะมันมันโดนบีบอยู่อย่างนี้ เออ กลายเป็นเล็กกระเตียดเดียวไปเลยเพราะมันโดนไม้ใหญ่มันข่มหมดนะครับเนี่ยต้นที่สองเนี่ยใครจะเอาทักมา ส่งฟรีส่งฟรี เนี่ย สามต้นสามพันค่าส่งร้อยเดียว ต้นเดียวพันสามส่งฟรีไป สวยๆสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ ซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จ นะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ